เอ๊ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ตอบเร็ว เป็นยังไงบ้าง เฮ้ยหน้าอะไรก็ไม่รู้
แต่ทำไมมันไม่
ดูโฉมหน้า
เออก้านใหญ่
หนา
แหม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 ด้วย
เงย แต่ได้ลง
อ่ะยังไง ยังไง
ต้องกินแต่
เออ ยังไง
เจ็บมากที่
เออ เจ็บมากที่สุดเหรอ จากอะไร อะไรจาก อะไร
5 ปีผ่านไป น้องก็ยังไม่เลิกเล่น
เห็น ใช่ไหม ใช่ไหมเซนใช่ไหม
ไข่
ใช่โอเคใช่ใช่ใช่
กุ้งกิ้งกิ้งกากุ้งกิ้งกิ้งกา
จุนกิงกิงกาจุนกิง เอ็นซินทำอะไรเนี่ย ตอนนี้ซินกำลังทำอะไรอยู่
แต่เดิน
อะไรนะ
อาจจะเจอกี้
นี่ <laughs> ซินปรับอะไร ซินปรับอะไรอยู่ ถอยก่อน ถอย ซินปรับอะไรนี่ ซินปรับอะไรอยู่
บัตรขี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ <laughs> อุ้ย โฉมหน้าของคนเล่นมา5 ปี <laughs>
A few minutes later.
100 ล้านปีผ่านไป น้องก็ยังไม่เลิกเล่นสักที <laughs> จริงไหม ใช่ไหม จริงเหรอ จริงใช่ไหม ขอเล่นบ้างได้ไหม เล่นบ้างได้ไหมซิน
กี่โมง
ซินขอเล่นบ้างได้ไหม
บ้า
ขอเล่นบ้างได้ไหมซิน ได้เหรอโอเค
ให้น้องกินก่อน
<laughs>
ไม่ให้กลับ
อียา
นี่
ไอ้ยา
ออกกำลังกายจริงๆนี่ ได้แล้ว
อียา
หนักอยู่นะเนี่ย
อียา
เสียงเข้าคลิปหมดแล้วสิ ซินไปยืนเต้นเลย อ่ะเต้นหน้ากล้องมายืนตรงนี้นี่
ได้
การสไลเดอร์ที่ถูกต้องทำแบบนี้นี่สไลเดอร์นี่สไลเดอร์ หนึ่งไม่ไปไม่ไป
บายบาย